สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมียวจะมาแนะนำเครื่องออกกำลังกายที่เราสามารถมีได้ที่บ้านค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ตัวแรกก็คือ Stepper ค่ะ ตัวที่ 2 คือ Cross Trainer ซึ่ง 2 ตัวนี้ช่วยในการกระชับสัดส่วนช่วงล่างขาสะโพกและข้างลำตัว ต่อมาก็คือเครื่องเวทขนาดเล็ก ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ที่ขาสะโพกและหน้าท้อง ช่วงบนก็คือแขนไหล่และหน้าอกค่ะ ข้อแนะนำนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นเวทช่วงแรกๆ อย่าใช้น้ำหนักมากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบ และกล้ามเนื้อไม่ผ่อนคลายค่ะ ใช้แค่ 1 กิโลกรัมก็พอนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ เวียนไปเรื่อยๆ ท่าละ 20 ครั้งค่ะ แล้วค่อยเพิ่มขึ้นนะคะ เอาที่ร่างกายไหวนะคะ การออกกำลังกายง่ายๆ สม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ 30 นาที จะทำให้ร่างกายเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทนไขมัน ทำเป็นประจำทุกวัน สัดส่วนเฟิร์มกระชับ และหน้ามองจะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปค่ะ เรามาทำความรู้จักเจ้าตัว Stepper กันอีกครั้งนะคะ เหมียวชอบมากเลยสำหรับตัวนี้ เพราะว่านอกจากจะได้กล้ามเนื้อที่น่อง ขา และสะโพกแล้ว ซิกแพคที่เขาเรียกว่าซิกแพคเลข 11 ยังสามารถสร้างเองได้ง่ายๆที่บ้านด้วยท่านี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายในแต่ละวันด้วยค่ะ ตัวช่วยที่สำคัญในการลดน้ำหนักและกระชับสัดส่วนของเหมียวเลยก็คือ กาแฟรูมคอฟฟี่นั่นเองค่ะ ด้วยรสชาติที่หอมหวาน กลมกล่อม ไม่มีน้ำตาล แคลอรี่น้อย และยังช่วยเผาผลาญไขมันในระหว่างที่ออกกำลังกายด้วย อร่อย สุขภาพดี รูมคอฟฟี่